เดี๋ยวนี้เราก็ฆ่ากันง่ายเนาะปาดรถนี่ก็ยิงกันแล้วอ่ะนั้นภพภูมินรกเนี่ยจึงเป็นภพภูมิที่ไปด้วยเพราะโทสะ การเป็นอยู่เดรัจฉานไม่ได้สบายเหมือนเราเนาะเอาแค่ประสาทตาหมาก็เห็นสีไม่เหมือนเราแล้ว
อสุรกายคือ
ที่เราเจอกันบ่อยๆผีบ้านผีเรือนผีตามนู่นตามนี่ผีตามโรงแรมไม่ใช่สัมภเวสีจริงๆเขาเกิดแล้วฮะในศาสนาพุทธเนี่ยตายแล้วเกิดทันทีไม่มีระหว่างขั้นนะ
สิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยปากเล็กเท่ารูเข็มเหมือนในตำนานไหมมือใหญ่เท่าใบลาน
เสียงแหลมๆเล็กๆสันชีวามหานรกทำยังไงก็ไม่ตายพี่หนุ่มเหมือนอสูรน่ะตัดคอแล้วก็ฟื้นตัดอะไรอย่างเงี้ยฮะอเวจีก็อย่างที่พระเทวทัตลงเลยโอ้นานมหาศาลเลยไม่ต้องนับเลย
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ Line แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ เอาละครับมาถึงเรื่องภพภูมิพอฟังแล้วผมก็ต้องใช้ประสบการณ์ยาวนานมากเลยหลายปีกว่าจะทำให้ผมได้เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้เพราะอาจารย์เนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนผมเหมือนพวกเราทุกคน เรียนหนังสือมาใช้ชีวิตเรียนวิทยาศาสตร์เกิดในยุคนี้ไม่เชื่อหรอกเรื่องโอ้โหอะไรเนี่ยจะมาสอนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เรามองอดีตแบบ ต้องเป็นกุศโลบายของคนโบราณน่ะ
ครับ
คิดเรื่องนรกสวรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คนในอดีตกลัวไม่ได้มีความรู้อะไรนี่แต่ปัจจุบันแต่ไม่ใช่นะเห็นไหม
ครับ ความคิดเชิงภพภูมิทั้งหมดที่เป็นระบบเนี่ยอีกคัมภีร์หนึ่งที่ซึ่งคนไทยบางทีอาจจะไม่ค่อยรู้จักก็คือจักรวาลทีปนี
ครับ
ซึ่งแต่งในยุคล้านนา
โอ้ ครับ
ในสมัยหลังพระเจ้าติโลกราชหน่อยหนึ่ง
ครับ
หลังพ.ศ. 2000 กว่าๆ
ครับ
อันนี้ก็พูดถึงเรื่องภพภูมิเรื่องจักรวาลวิทยาถ้าพี่หนุ่มสนใจอยากอ่านละเอียดเนี่ยก็อ่านด้วยก็ได้ประกอบเพราะพระไตรปิฎกจะอยู่กระจายกระจาย
ครับ
นึกออกไหมฮะแต่คัมภีร์ชั้นหลังนี้ก็จะมารวบรวมให้เป็นระบบ
ครับ รวบรวมให้เป็นระบบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งก็อาจจะมีการขยายความเพราะว่าหลายอันเนี่ยไม่มีในชั้นบาลีชั้นอรรถกถา
ครับ
ครับผม
ครับก็อาจจะเพิ่มเติมไปบ้างแต่เนื้อหาสาระ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นพรรณนาโวหารถ้าในสังคมไทยเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคัมภีร์ไตรภูมิพระล่วงหรือเตภูมิกถา
ครับ ครับ
ซึ่งก็ได้ไอเดียมาจากคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอันนี้ก็อาจจะเข้ามาคติที่ทำให้คนพูดว่าก็เนี่ยใช้นรกมาขู่สวรรค์มาล่อในยุคที่บ้านเมืองเราไม่มีกฎหมาย
ครับ อืม ฮะฮะฮะ ครับ
ก็เป็นคำพูดที่มีเหตุผลอยู่บ้างฮะเพียงแต่ว่าไอแนวคิดเนี่ยมันไม่ใช่มันเพิ่งเกิดในยุคหลังไงฮะมันเกิดมาในยุคพุทธกาลแล้วกระจายอยู่ในพระสูตรหลายพระสูตรว่าพระเจ้าเล่าว่า
ครับ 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 ครับ
นรกขุมนี้เป็นยังไงนรกขุมนั้นเป็นยังไงนะครับ
แต่วันนี้ที่เราพูดถึงเราก็จะพูดถึงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพูดไว้และบันทึกไว้
ครับ ใช่ครับ ภพภูมิที่ไปอยู่แล้วไม่สบายไม่สบายก็คือนรก
แย่ ครับ
เปรตอสุรกายเดรัจฉาน
อ๋อเขาแยกกันเลย
อันนี้คืออบายภูมิสี่อบายก็แปลว่าไม่สบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน
นรกดูแย่สุดนะ
แย่สุดเลยครับ
แย่สุดเลย
ยาวนานสุดทรมานสุดฮะ
ก็ที่เราเห็นกันตามจิตรกรรมฝาผนังของทางวัด
ใช่ครับ ซึ่งพุทธเจ้าก็เล่าในหลายขุมนะว่าขุมนี้เป็นยังไงเป็นยังไง
ครับ
แต่ในคัมภีร์อรรถกถาเนี่ยจะขยายละเอียดเลย
ครับโอเคอบายภูมิสี่นะฮะ
ซึ่งเราเห็นเดรัจฉานแน่
เดรัจฉานเนี่ยคือปะปนอยู่กับเรา
ๆใช่
อันนั้นคือเดรัจฉานก็คือพูดถึงบนโลกเราเนี่ยนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ก็เป็นอบายภูมิเห็นไหมพี่หนุ่มการมาอยู่เดรัจฉานไม่ได้สบายเหมือนเราเนาะ
ถูกต้อง
เราดู home theater เราสัมผัสความสุขได้หมามานั่งข้างเราก็ไม่
ครับ ครับ
get ว่าเราดูอะไร เอาแค่ประสาทตาหมาก็เห็นสีไม่เหมือนเราแล้วถูกไหมนั้นในคัมภีร์พุทธถึงบอกว่ามนุษย์เนี่ยต่างจากเดรัจฉานตรงที่ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกามสัญญาเราก็มีเรารู้ว่าข้าวมันไก่เจ้าไหนอร่อย
ครับ ครับ ครับ
เรารู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าไหนอร่อยอันนี้เป็นกามสัญญาบันทึกว่าอะไรดีน้ำหอมอันไหนหอม
ครับ
ลำโพงเพลงไหนเพราะใช่ไหมฮะ
ครับ
โคจรสัญญาเรารู้ว่าเราจะได้เสวยสิ่งเหล่านี้ที่ไหน ข้าวมันไก่ร้านไหนอร่อยเราจะไปฟังดนตรีที่ผับไหนอ่ะโคจรสัญญาเรามี
เรามีบุญมาก
ซึ่งสัตว์เดรัจฉานถามมีไหมมี
ฮะ
หมีมันก็รู้ว่ามันจะไปดักแซลมอนที่ไหนแซลมอนที่ไหนอร่อยใช่ไหม
ใช่
เป็นต้นแล้วก็มรณสัญญามนุษย์กับสัตว์มีไม่ต่างกันเรามีความกลัวตายเรารู้ว่าทำแบบไหนมันจะตายได้สัตว์มันก็เรียนรู้ได้
ครับ
ฉะนั้น3สัญญาเนี่ยทำให้มนุษย์กับเดรัจฉานไม่ต่างกัน
ครับ
นั้นบางคนถึงบอกว่ามนุษย์เองก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เดรัจฉานชนิดหนึ่ง
แต่บังเอิญเราเป็นมนุษย์สมนุษย์โสที่มีใจสูงเพราะเรามีธรรมสัญญา
อืม
เรามีสามารถทรงจำธรรมได้
ครับ
เราคงเอาจับหมามาเดินจงกรมไม่ได้
อืม
<laughs> ถูกไหมเราให้หมานั่งสมาธิไม่ได้แต่เนี่ยสิ่งที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์คือเราสามารถมีมโนธรรมเกิดขึ้นได้อันเนี้ยที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์
ก็จริง ก็จริง ครับ แล้วเราก็บรรลุธรรมเราสร้างบุญได้
ใช่ครับ
เราไม่เกิดได้นะ
เดรัจฉานเนี่ยท่านบอกว่าไปด้วยโมหะ
ความหลง
หลงในกามหลงในอะไรก็แล้วแต่ใจมันก็เหมือนเดรัจฉานฮะมันก็จะมีสัญญาอยู่แค่การกินการเสพกาม
ครับ
การระวังภัยและความกลัวตายแค่นั้น
โอ้โหเนาะมันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานนะอืมอืม
ก็ไม่ต่างกับเดรัจฉานโอเคทีนี้เปรตเนี่ยก็คือผีทั้งหลายที่เราเคยเจอกันนี่แหละเจอบ้างไม่เจอบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อสุรกายก็ทำนองเดียวกัน
อสุรกายคือ
ครูบาอาจารย์ถ้าอุปมาว่าถ้าเปรตเป็นหมาไทยอสุรกายก็เหมือนหมาฝรั่งอะไรทำนองนั้นแล้วเปรตอสุรกายเนี่ยท่านบอกว่าไปด้วยโลภะ
อื ม ครับ
นั้นจิตที่ยังห่วงหาอะไรยังยึดติดอะไรเนี่ยอย่างโบราณบอกปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็คือผีที่เฝ้าสมบัตินั่นแหละ
ครับ
ผีบ้านผีเรือนก็คือตายไปแล้วยังห่วงญาติห่วงคนในบ้านก็เกิดไปเป็นผีบ้านก็เกิดเป็นเปรตนี่แหละแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินว่า
ครับ
อากงเสียไป เมื่อก่อนอากงชอบชงกาแฟตอนตี 5เนี่ยก็ยังได้ยินเสียงชงกาแฟอยู่จริงๆอาจจะเป็นหนูไปชนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเห็นผีที่อยู่ในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผีบ้านผีเรือนนี่ก็คือเป็นเปรต
จะอยู่ในภูมินั้น
อยู่ในภูมินั้น
ฮะ
บางคนบอกไม่ไปผุดไปเกิดเป็นสัมภเวสีอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดอีก ไม่ใช่สัมภเวสีจริงๆเขาเกิดแล้วฮะในศาสนาพุทธเนี่ยตายแล้วเกิดทันทีไม่มีระหว่างขั้นนะครับ
อืมอืมอืม อืม
แต่เขาเกิดเป็นเปรตแต่คนไปเรียกว่าสัมภเวสี
ครับ ครับ
ว่าคนยังแสวงหาที่เกิดไม่ใช่
แล้วเมื่อไหร่ที่จะไปเกิดเป็นภพภูมิอื่น
ก็แล้วแต่ว่าอนุโมทนาบุญแล้ว คลายความยึดติดก็ไปเกิดได้
อืม
นั้นเปรตที่เราเจอกันบ่อยๆผีบ้านผีเรือนผีตามนู่นตามนี่ผีตามโรงแรมที่
ครับครับ
เราฟังช่องผีต่างๆเนี่ยก็ในศาสนาพุทธเนี่ยเรียกเปรตชนิดนี้ว่าปรัตถตูปะชีวิตกับเปรต คือเปรตชั้นสูงสุดละเปรตที่มีโอกาสจะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ถ้าอนุโมทนาบุญ
หมายความว่า
นั้น
เราอนุโมทนาให้เขาหรือเขาอนุโมทนาเอง
เราต้องอุทิศบุญให้แล้วเขาต้องอนุโมทนา
อ๋อ
ถึงจะไปเกิดเปลี่ยนภพภูมิได้
โอ้ดีจังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าอากงอาม่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพื่อนเสีย
ส่งผลบุญให้เขาอุทิศส่วนบุญให้เขา
แล้ว ครับนึกถึงเขา
แต่ว่า ใช่ครับแล้วเจ้าตัวต้องอนุโมทนาด้วยถึงจะมีโอกาสเปลี่ยนภพภูมิอะไรทำนองนั้นแล้วก็นรกซึ่งนรกเนี่ยโดยสาระก็คือคนที่ไปก็คือทำใจเต็มไปด้วยความโกรธ
ครับ อื ม อื
นั้นเวลาโกรธเนี่ยคำสอนพระเจ้าก็จะมี2นัยยะนะฮะนัยยะแรกก็คือพูดถึงสภาวะจิตใจของเราเนี่ย
ครับ ครับ
นั้นเวลาเราโกรธเนี่ยเราก็ไม่ต่างจากสัตว์นรก
ก็จริง
นั้นเราเรียกกันว่ามนุษย์สนิรโยเป็นมนุษย์แต่ใจเหมือนสัตว์นรก เดี๋ยวนี้เราก็ฆ่ากันง่ายเนาะปาดรถ
โอ้โห
นี่ก็ยิงกันแล้วอ่ะอย่างเงี้ยจิตอย่างเงี้ยมันเต็มไปด้วยโทสะก็ไม่ต่างจากสัตว์นรกที่เขาพรรณนาว่ามันฆ่ากัน
ครับ
ทำร้ายกันอะไรทำนองนั้น
ครับ
นั้นภพภูมินรกเนี่ยจึงเป็นภพภูมิที่ไปด้วยเพราะโทสะ
ไปด้วยเพราะโทสะ
ใช่ครับงั้นคนสะสมโทสะเยอะๆเนี่ยมีการฆ่ามีการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ศาสนาพุทธก็จะอธิบายว่าคนพวกนี้ก็จะต้องไปสู่นรกภูมิ
แล้วนานด้วย
นานมากเช่นเอาแค่นรกขุมแรกเนี่ยในคัมภีร์พรรณนาว่าสัญชีวามหานรกนรกที่ไม่ตายอ่ะสัญชีวะนี่แปลว่ามีชีวิตอยู่ตลอดไม่ตายหมายความว่าไงทำยังไงก็ไม่ตายพี่หนุ่มเหมือนอสูรน่ะ ตัดคอแล้วก็ฟื้นตัดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเราเสวยอายุครบขุมแรกนี้นะ500 ปีนรก
โอ้โหอันโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ขุมตื้นสุดแล้วโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วยังไม่ตาย
ใช่ครับนรกขุมแรกมหานรกขุมแรก 1 วัน 1 คืนของนรกขุมนี้เท่ากับ9 ล้านปีมนุษย์
คัมภีร์พรรณนาแบบนั้นเหรอ
ใช่ครับ
1 วัน 1 คืนเท่ากับ 9ล้านปี
1 วัน 1 คืนของนรกขุมนี้ ใช่ครับพี่หนุ่มคูณไป
รุนแรง
ถ้าลงไปอเวจีก็อย่างที่พระเทวทัตลงเลยโอ้นานมหาศาลเลยไม่ต้องนับเลยนั่นนะครับ
นานมาก
ถึงบอกว่ามันโหมันเป็นอะไรที่อจินไตยมาก
เมื่อกี้อสุรกายต้องละความโลภะต่างๆลบแต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์สมมติว่าไปอยู่นรกอ่ะด้วยความที่มันยาวนานเหลือเกินแล้วเขาอนุโมทนาแล้วเขาหลุดออกมา
ต้องคลายความยึดติด ยากมาก
อันนั้นอนุโมทนายากเลย
ยากมากต้องนึกถึงกุศลได้ซึ่งโอกาสนึกถึงได้น้อยมากซึ่งในคัมภีร์บอกว่ามันจะมีโอกาสพิเศษนานๆครั้งที่สัตว์นรกจะระลึกถึงบุญเช่นเวลาพระเจ้าอุบัติขึ้นมาเนี่ยเกิดแสงสว่างไฟนรกดับสัตว์นรกก็จะเริ่มได้สติเพราะเวลาเรา สมมติเราอยู่ในนรกนะพี่หนุ่มนึกสภาพว่าเราโดนทำร้ายอยู่เราโดนไฟเผาใจเราจะนึกถึงบุญไหมมันนึกยากมาก
ก็เจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา
ใช่มันก็เจ็บปวดใจมันก็หน่วงอยู่กับทุกขเวทนาฉะนั้นโอกาสที่จะนึกถึงบุญยากมากๆหรือพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์เช่นพระโมคคัลลาลงไปไฟนรกดับ พระมาลัยที่เราเคยได้ยินพระมาลัยไปเที่ยวนรกสวรรค์เนี่ยคัมภีร์จะว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็มีเคสพิเศษซึ่งน้อยมากน้อยมากเช่นมีสัตว์นรกตนหนึ่งนะฮะ
ครับ
เห็นไฟนรก แล้วบังเอิญเห็นสีของไฟนรกซึ่งเป็นสีแดงเหลืองนึกถึงจีวรที่ตัวเองเคยถวาย พ้นเลย
หลุดเลย
หลุดเลย
ไม่ต้อง9ล้านปีอะไรแล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่โอกาสน้อยมาก
เอาละเอาเป็นว่า
<laughs> นี่ถึงบอกลงอบายแล้วโอกาสขึ้นมาเนี่ยยากมาก
อย่าประมาทนะทุกคนให้ทำความดีนะแล้วบอกเลยว่าความชั่วเนี่ยละไว้เด็ดขาดเลยเนี่ยคุณดูนะโทสะเอาไปทำร้ายคนอื่นไปฆ่าคนอื่นหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไปอยู่อบายภูมิแล้วดูดิ1วัน1คืนนะ9ล้านปีนะ
มันขุมตื้นสุด
ในฐานะที่อาจารย์ก็ศึกษานะครับเรื่องราวของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งนะครับทั้งในหลากหลายแง่มุม แล้วก็ตัวของอาจารย์ดนัยเองเนี่ยก็เป็นนักปฏิบัติท่านหนึ่งนะครับถามตรงๆเลยอาจารย์ถามตรงๆเลยนะฮะเคยมีประสบการณ์กับเรื่องลึกลับเอาพูดง่ายๆเรื่องผีเรื่องวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอบ้างไหมครับ
อันนี้ไม่ได้พูดในฐานะนักวิชาการละอาจจะพูดในฐานะนักปฏิบัติธรรมเนาะ
ครับ ครับ
อย่างที่พี่หนุ่มตั้งประเด็นนะบางคนก็อาจจะมองว่าเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยเป็นแค่อุบายในการควบคุมสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็ตัวเองก็เคยเจอ
ครับ
นะครับแล้วก็เจอตั้งแต่อายุ17นะที่ปฏิบัติธรรมครั้งแรกที่หลังจากคุณครูนาลี
ตอนม .6
ชักชวนใช่ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่หลังจากออกจากปฏิบัติธรรมแล้วก็กลับไปเจอ
ครับ
พี่หนุ่มลองฟังแล้วกันว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะ
ครับ
ก็คือวันนั้นนะฮะก็หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จเนี่ยกลับมาผมก็ยังเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่เกือบทุกวันแล้วก็พอเราทราบหลักการการเจริญสติเนี่ยเราก็สามารถเจริญสติได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้วไม่ว่าเราจะแปรงฟันอาบน้ำขับรถเตะบอลอะไรก็ได้นะฮะส่วนวันนั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็แปรงฟันอยู่ที่บ้านนะครับตอนสัก 4-5 ทุ่ม
ครับ
ก็แปรงก็กำหนดสติแปรงไปไม่ได้คิดอะไรสักพักได้ยินเสียงแหลมๆเล็กๆเหมือนคนเป่าลม
ร้อง วี
ผ่านหลอด วีดสูงเล็กมากแวบแรกก็ นึกว่าเป็นเสียงเหมือนแบบเราเปิดวิทยุแล้วเป็นเสียงวิ่ง
ครับ
ไกลๆบางทีเราจะได้ยินเสียงอย่างนั้นนะฮะเคยสังเกตไหมครับแล้วก็แต่เราก็รู้มันไม่ใช่เพราะมันแหลมเล็กกว่านั้น
ครับ ครับ
อีกใจนึงก็เอ๊ะหรือเสียงแมว
ครับ
ก็คิดแมวแต่แมวก็ไม่ขึ้นโทนสูงขนาดนี้ไม่ได้หรือเสียงเด็กทารก
ครับ
ก็มั่นใจว่าแถวบ้านตอนนั้นไม่มีเด็กทารกแรกเกิดแน่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยว่าเสียงอะไรวะไม่ได้สนใจอะไรครับแล้วเสร็จแล้วผมก็เดินขึ้นบ้านนะฮะ
ครับ
พอขึ้นบันไดมาจะมีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เป็นหน้าต่างบ้านเพื่อที่จะขึ้นไปชั้น3เป็นห้องนอน
ครับ
ผมก็เดินขึ้นมาผ่านโต๊ะหมู่ก็ไหว้เสร็จก็เดินอ้อมไปตรงหน้าต่าง ทันใดนั้น <laughs> พี่หนุ่ม ผมก็เห็น อะไรบางอย่าง
ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือ
เป็นลักษณะของคล้ายๆคน
ครับ
นะครับตัวใหญ่ ตอนนั้นผมยืนอยู่ชั้น2ที่บ้าน
ครับ
คนแรกที่เห็นเนี่ยก็คือเขากำลังก้มตัวอยู่ก้มตัวเหมือนเอาท่าเอามือแตะเท้า
ครับ ครับ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่หลังของเขาเนี่ยก็คือสูงกว่าชั้น3บ้านผม
โอ้
แล้วก็ผมจำได้เลยเส้นผมของเขาเนี่ยหยาบๆเส้นหยาบๆแล้ว
มีผมเป็นเส้นหยาบ
มีแค่เส้นผมเป็นเส้นหยาบๆหยาบหยาบเลยหยาบแล้วก็
ๆครับ
น่าไม่รู้จะเรียกว่าเสื้อผ้าได้หรือเปล่านะก็เป็นลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าดิบ
ลุงลิ่ง
ลุ่งลิ่งใช่ครับแล้วก็ลักษณะห้อยอย่างนี้
เละเทะ ฮะ
อันนี้ หนึ่งร่าง
ครับ
ส่วนอีกร่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในลักษณะเหมือนคลาน
คลานอยู่
อยู่แต่แม้กระนั้นหลังเขาก็สูงพอๆกับชั้นสองบ้านผม ผมยืนค้างเลยครับพี่หนุ่มตกใจมากว่า นี่อะไรแวบแรกพยายามนึกว่า สงสัยตากำลังปรับแสงหรือเปล่าเลยตามัวเพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะโปร่งแสง
ครับ ครับ
ไม่ได้โปร่งใสนะฮะ โปร่งแสงเหมือนเราเห็นคอนลอยทึบๆมองทะลุเห็นต้นไม้ตอนนั้นหลังบ้านมีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ต้นหนึ่งยังมองเห็นต้นมะม่วงทะลุอยู่แต่เขาเป็นคล้ายๆลักษณะหมอกจางๆสีขาวๆขุ่นๆ
มองทะลุ ครับ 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 ครับ
ผมก็เอ้าทำยังไงดีเนี่ย คือตกใจมากค้างเลยฮะตอนนั้นจำได้แล้วว่าแบบเหมือนน้ำตาจะลื้นเลยเพราะตกใจก็คือเรารู้สึกได้แล้วอันนี้คือผีแน่ๆประมาณ5
กี่โมง
ทุ่มครับ
5 ทุ่มนะ
ผมก็เลยทำไงจะเดินขึ้นไปห้องนอนก็ไม่กล้าเพราะเท่ากับเราจะต้องไปใกล้เขาก็เลยหันหน้าเข้าหาพระดีกว่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ลังเลอยู่ว่าทำไงก็เลยเอ้าไม่เป็นไร วิ่งถึงแม้จะหันหลังให้สิ่งนั้นก็เถอะแต่ก็คิดในใจว่าเขาคงไม่กล้าเข้าบ้านเราก็มั้ง
ครับ
ผมก็เลยนั่งสมาธิอยู่พักหนึ่งฮะ
ครับ
ตอนนั้นจำได้ว่าโอ้โหใจเนี่ยเต้น
ตึกตักตึกตักตึกตัก
เหมือนหัวใจเหมือนจะทะลุออกมาจากกระดูกซี่โครง
ครับ
มันตกใจมากเพราะไม่คิดว่ามันจะอยู่หลังบ้านเราอะพี่หนุ่มลองฟังไปเรื่อยแล้วกันว่าเป็นอะไรช่วยกันคิดแล้วกันฮะ
อาจารย์ถ้าผมจะเดานะสิ่งที่อาจารย์เห็นคือเปรตใช่ไหมครับสูงใหญ่ยาวผอม
ครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็นั่งสมาธิผมเดาว่าไม่ต่ำกว่า10 นาที ผมนั่งจนใจผมสงบละ
ครับ
แล้วก็พยายามคิดอย่างพี่หนุ่มว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคงจะเป็นเปรตที่เขาว่ากับมัง
ครับ
เขาคงต้องการส่วนบุญมั้งเพราะผมเพิ่งออกจากปฏิบัติธรรม ผมก็เลยพยายามแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาด้วยใจที่ยัง
ก็จริง ครับ ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ตื่นเต้นต้องกลัวรู้เลยว่าการแผ่เมตตาเนี่ยสัวมากสักแต่ว่าแผ่แบบ
สัสสัสสัสสัพเพสัสสัสสัสสัตตา
อะไรอย่างนั้นนะก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ นิ่งแล้วแต่ว่าเรารู้เลยว่าพลังที่ออกไปเนี่ยมันเป็นพลังแห่งความหวาดกลัวและตกใจอยู่
ครับ
ก็ได้แต่หวังว่าเดี๋ยวออกจากสมาธิปุ๊บหันหน้าไปแล้วเขาจะหายไปแล้วก็คิดว่าหวังว่ามันคงเป็นแค่ภาพลวงตาตายังปรับแสงไม่ทัน
ครับ 10 นาที
10 นาทีครับ
ครับ
หันออกไป position เดิมเลยครับ
พอหัน เหมือนเดิม
ก็คนที่ห้อยก็ยังห้อยมืออยู่แล้วก็ไอเสียงวีดวีดที่ผมได้ยินตั้งแต่ตอนแปรงฟันวีดดังขึ้นมาตรงนั้นเลย ผมก็โอ้
เดี๋ยวนะระหว่าง10 นาทีเนี่ยวีดแหลมๆเนี่ยยังอยู่ตลอด
ครับ
หรือ
บอกตรงๆว่าตอนนั้นสติผมอยู่แต่ที่หัวใจ
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้โฟกัสอย่างอื่นละก็ความกลัวในใจเอาสติดูระหว่างหัวใจกับความกลัวในใจสลับกันเพราะมันตกใจมาก
ฮะ ครับ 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 ครับ
ผมก็โอ้
ยังอยู่เหมือนเดิม
ของจริงคือถ้าบอกว่าปรับสายตาไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ละมันเป็น10
ครับ
นาทีแล้วมัน
ไม่ใช่ละ
แล้วมันมี movement มันมีการขยับมันมีเสียงร้องประกอบ
ครับ
ผมก็โอ้แล้ววันนี้กูจะได้นอนไหมแวบแรกก็คิดว่าจะเข้าไปห้องนอนพ่อแม่ดีกว่าแต่ก็เกรงใจท่านเนี่ยเราก็ใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
เอาวะ ลึกๆก็ต้องการพิสูจน์ด้วยว่า
ทำไง ครับ
ใช่หรือเปล่า
ครับ
ผมก็ค่อยๆเดินทีละก้าวครับพี่หนุ่มจำได้ว่า จากโต๊ะหมู่บูชาจะไปถึงตรงนั้น ตีซะว่าไม่เกิน3เมตร
ครับ
ผมใช้เวลาเกือบ15นาที
โอ้โห
คือไม่กล้าจริงๆพี่หนุ่มมัน
ก้าวช้าๆมากเลยนะ
ช้าสุดฤทธิ์นะเดินจงกรมสเต็ปช้าที่สุด
นะฮะ แล้วสายตามองตลอด
มองตลอดครับ แล้วผมอยากรู้ว่าเขาจะหายหรือเขาผมตาฝาดหรืออะไรหรือมันเป็นแค่หมอกควัน
ครับครับ ครับครับ
หลังบ้าน
ครับ
ย่างหมูหรือเปล่า
ครับครับ
ผมเดินช้ามากพี่หนุ่มไอ้ส่วนหนึ่งคือกลัว
ครับ
ไม่กล้าประจันหน้าก็เดินจงกรมแบบช้าสโลว์สุดจนชิดหน้าต่าง
ครับ ครับ
ก็ยังเห็นอยู่ยังได้ยินเสียงอยู่คราวนี้ก็โอเค ปลงละ
เริ่มรู้ละเริ่มจิตเริ่มมั่นใจละ
ก็ เริ่มยอมรับแล้ว
สิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยถ้าเข้าใจว่าเป็น คุณเปรตเนี่ยนะ
ครับ
เขาหน้าตาเป็นยังไงอาจารย์ปากเล็กเท่ารูเข็มเหมือนในตำนานไหมมือใหญ่เท่าใบลานโอ้โหจะกินอะไรก็กินไม่ได้ใช่ไหม
ที่ผมเห็นก็คืออย่างที่จำได้คือลักษณะคือเหมือนเครื่องแต่งตัวเนี่ยมันเป็นผ้าลุยๆหยาบๆเนื้อหยาบๆแล้วก็เส้นผมที่แข็งๆหยาบๆเหมือนคล้ายๆลายเส้นการ์ตูนเนี่ยผมเหมือนเหล็กๆตาถ้าผมจำไม่ผิดตาเล็กมาก
ครับ ฮะ ฮะฮะ มีตา เล็ก
เล็กนิดเดียวเป็นแสงแบบนิดเดียว
ฮะ
ปากก็คล้ายๆตาฮะมันเป็นเหมือนเวลาเราวาดการ์ตูนเด็กๆเป็นจุด
จุดจุด จุด
ใช่แล้วก็อาจจะมีโครงจมูกเห็นแค่นั้นนะฮะ
ฮะ
ส่วนมือ มันใหญ่เท่ากระด้งไหมไม่รู้แต่ก็ใหญ่ถ้าให้ผมอุปมาน่าจะเท่าฝาชีได้ แต่จะมือเป็นแห้งเหมือนติดกระดูกนะครับมือเล็กๆแหลมๆ
อืม ว้าย ผอมมาก
ผอมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือลุกไม่ไหว
เพราะกินอะไรไม่ได้
เลยคลาน
คลานอยู่
ใช่ครับส่วนตัวนั้นก็ไม่มีแรงที่จะยืดตรงพอห้อยตัวคือมันไม่มีแรงจริง
อืม ครับขนาดเขาก้มอยู่ยังสูงกว่าชั้นสาม
ๆใช่ครับ
โอ้แสดงว่า
ถ้าเขายืนผมว่าก็มี6ชั้นนะตึก6ชั้น
อืมครับ
ความรู้สึกนะฮะส่วนตัวที่คลานเนี่ยก็ขนาดนอน
ครับ ครับ
มันยังสูงเท่าชั้น2อะถ้ายืนก็คงพอกันโอเคก็เลยคิดถึงที่ครูบาอาจารย์สอนว่าเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนเรามีเงินเนาะ
ฮะ ครับ
คนที่อยู่ในภพภูมิที่เขาอยากจะได้เงินเขาก็ต้องมาขอคนที่มีเงิน ฉะนั้นเราก็คิดว่าเราคงมีบุญแหละ
ครับ
เขาถึงมาขอส่วนบุญ
จริง
ผมก็เลยยืนอุทิศ
คิดในแง่ดี ครับ
บุญตรงนั้นด้วยจิตที่เมตตาจริงๆสงเคราะห์จริงๆอยากให้เขาได้รับบุญจริงๆ
ครับ
โอ้โหพอแผ่ไปแป๊บเดียวครับพี่หนุ่มยังจำได้เลยว่าตอนที่เขาหายอ่ะ มันหายเหมือนเลข8นะครับ
หายยังไงฮะ
มันวนๆเหมือนเป็นเลข8อย่างเงี้ยแล้วก็หายแวบ อย่างนี้เลยเหมือนหนังเลย
อืม
แล้วก็กลายเป็นต้นมะม่วงแล้วก็เป็นท้องฟ้าที่มืดสนิทไอภาพลางๆขาวๆที่เห็นด้วยตาหายไปแล้วนั่นแหละฮะวิ่งขึ้นห้องนอนเลย
นั่นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นด้วยตา
ที่เห็น ก็คือสิ่งนี้อยากให้ FC นะฮะทุกคนฟังแล้วได้ประโยชน์นะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทำให้เราเนี่ย กลัวเรื่องของการทำผิดบาปอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะทุกการกระทำวจีกรรมกายกรรมอะไรต่างๆถ้าหากว่าเราระมัดระวังในการทำผิดบาปเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วจารย์แล้วแบบว่าเราปฏิบัติธรรมแค่ตอนอายุ17อ่ะแล้วเพิ่งเริ่มอ่ะ
ครับ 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 ครับ
ก็มีคนมาขอส่วนบุญแล้วอ่ะ
ครับ
นั่นแสดงว่าเนาะ
หลังจากนั้นก็ไม่ต้องพูดครับ
คือ จะให้เล่าคงไม่หมด
ไม่จบครับ
ไม่จบนะอาจารย์นะ
เคยเขียนเรื่องนี้บันทึกไว้เป็นสิบสิบเรื่องนะ
เอาอีกสักหน่อยได้ไหมอาจารย์อยากรู้อะ จะได้สอนคนไปด้วยเอาจะได้กลัวการทำบาปจะได้ชอบการทำบุญแล้วจะได้รู้ว่าเวลาที่เราทำบุญเนี่ยแต้มบุญมันมากแค่ไหนถึงขนาดว่าคนน่ะมาขอส่วนบุญเราอะ
เอาอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ เรามีประสบการณ์จากเปรตตัวแรกแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> เราก็พยายามอุทิศบุญไปพออุทิศไป ผมรู้สึกได้เลยครับพี่โดมว่าเขาไม่พอใจเขามีความโกรธ
ครับ อ้าว
ผมก็งงเอ๊ะปกติเราแผ่เมตตาเขาต้องยินดีกับเราสิ
ถูก
ทำไมเขาโกรธ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ